โอ้โห
ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง ChakkyB ครับ อยู่กับเกม Call of Duty Warzone 2.0 นะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเดินทางมาถึงซีซั่น4กันแล้วนะครับผมชอบ map ใหม่กันหรือเปล่า map Vondel นะครับ ส่วนตัวคิดไม่ค่อยชอบ map Vondel เท่าไหร่เนาะเมืองมันเยอะไปหน่อยนะครับมีคนแบบดักยิงดักแคมป์กันเยอะไปหน่อยเนาะ map นี้คิดชอบ map เก่าที่เป็นอาชิกะมากกว่านะครับผม ก็ซีซั่น4ใช่ไหมมีปืนเข้ามาใหม่2กระบอกนะครับผมก็คือเป็นปืน AR 1กระบอกแล้วก็ SMG 1กระบอกใช่ไหมวันนี้จะมาแต่งปืน SMG ก่อนนะครับผมมันมีชื่อว่า ISO 45 นั่นเองเนาะเป็นปืนตระกูลเดียวกับ Hemlock นั่นเองเนาะตระกูล ISO นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูหน้าแต่งปืนกันว่าคิดแต่งกันยังไงนะครับโอเคไป อยากเติม CP ไปซื้อ bundle สวยๆทำยังไงดีแนะนำร้านนี้เลยครับเติม .in.th เพียงเข้ามาที่เว็บไซต์เติม .in.th และเลือกมาที่เกม Call of Duty Warzone 2.0 พอมาถึงหน้านี้ให้เพื่อนๆเปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมาอีกหนึ่งหน้านะครับ เข้ามาที่เว็บไซต์ Battle.net เลือกไปที่เกม Call of Duty Warzone 2.0 และเลื่อนลงมาข้างล่างหาคำว่าเติม CP นะครับ และเลือกแพ็ค CP ที่เพื่อนๆต้องการจะซื้อได้เลยนะครับ และกดซื้อทันที พอมาถึงหน้าข้อมูลการชำระเงินให้เลือกไปที่ Razer Gold และกดดำเนินการต่อ พอเพื่อนๆกดดำเนินการต่อจนมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับผมมาใส่ที่ช่องนี้ของเว็บไซต์ได้เลยนะครับ และสำหรับลูกค้าที่เติมเกม Warzone 2.0 นะครับผมอย่าลืมมาใช้คูปอง ChakkyB นะครับเพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมนั่นเองเนาะ และก็กดชำระเงินได้เลยครับผม เพียงเท่านี้เนี่ย CP ของเราก็เข้าทันทีเลยนะครับสะดวกปลอดภัยไม่ต้องใช้รหัสผ่านในการเติมเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่น Warzone ผ่าน Steam ทางร้านก็ยังมี Steam Wallet ให้เพื่อนๆเลือกเติมด้วยนะ และทางร้านยังมีเกมอื่นๆให้เลือกเติมอีกเยอะแยะเลยนะครับ เติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยนึกถึงเติม .in.th ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ โอเคก็มาถึงหน้าแต่งปืนกันแล้วนะครับเพื่อนๆมาดูที่ของแต่งกันคิดจะแต่งไว้ประมาณนี้นะครับ มาดูที่ชิ้นแรกกันคิดใส่เป็น Muzzle ตัวนี้นะครับเว้น Cubic Comp นะครับผมจะบวก recoil แนวตั้งแนวนอนนั่นเองเนาะช่วยคุม recoil ดีขึ้นนั่นเองนะครับ จุดประมาณนี้นะครับ ชิ้นต่อไปใส่เป็น Muzzle ตัวที่ 3 อันนี้นะครับ 9 นิ้ว PTX Trainer นั่นเองเนาะจะบวกระยะ damage hip fire accuracy Movement Speed แล้วก็ Bullet Velocity นะครับ จุดประมาณนี้ครับ ชิ้นต่อไปคิดใส่เป็นเลเซอร์เนาะตัวที่ 4 อันนี้นะครับ จะบวกเล็งเร็วเล็งนิ่ง แล้วก็ Sprint to Fire Speed ด้วยนะครับ จุดประมาณนี้ครับ ชิ้นต่อไปใส่เป็น magazine นะครับ ใส่ไปเลยเล่น Warzone ใส่ไปเลยครับ 45 นัดเนาะอันนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายใส่เป็น optic นะครับ ตัวแรกเลย Slimline Pro อันนี้นะครับผม จะจูนไว้ประมาณนี้ครับ ก็ปืนกระบอกนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าคิดใส่ optic ให้มันด้วยเนาะเพราะว่าคิดลองไปเล่น Iron Sight แล้วเนี่ยไม่รอดจริงๆเพื่อนๆ Iron Sight มันมองค่อนข้างยากนะครับปืนนี้เนาะมันตั้งแต่ไอตัว Hemlok แล้วแหละ ISO Hemlok ปืน AR ของมันอะ อันนั้น Iron Sight ก็คิดว่าแย่แล้วนะแล้วก็มาลองเล่น SMG เนี่ยโอ้โหหนักพอๆกันเลยเพื่อนๆคิดเลยต้องใส่ optic ให้มันนะไม่งั้นเล่นไม่ได้นะครับผม ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่แบบเล่น Iron Sight แบบเก่งๆเนาะแบบไม่ต้องใส่ optic ก็ได้คิดแนะนำให้ถอด optic มาใส่ไอ สต็อกตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวแรกนี่เนาะจะบวกความคล่องให้กับปืนนะครับตัวนี้เนาะ แล้วก็พอมาใส่สต็อกแล้วใช่ไหม เปลี่ยน muzzle เป็นตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวที่มันเก็บแสงปลายปืนเนาะจะได้แบบเล็งยิงใน Iron Sight เนี่ยมันจะได้ไม่เห็นแสงปลายปืนเนาะก็จะช่วยได้ในตรงนี้นะครับ ก็ข้อดีของปืนนี้นะครับเพื่อนๆคิดว่า damage มันก็กำลังดีนะ ถ้ายิงแบบศัตรูเข้าทุกนัดเนี่ยศัตรูตายไวแน่นอนครับผม ส่วนข้อเสียของมันเนี่ยอย่างที่บอกครับ Iron Sight มันไม่ค่อยดีเนาะถ้าเก็บปืนแบบปืนจากพื้นมาถ้าไม่มี optic เนี่ยอาจจะเล่นยากนะเพื่อนๆเพราะ Iron Sight มันค่อนข้างบางนั่นเองเนาะ โอเค ก็ลายปืนที่คิดใช้ในวันนี้นะครับ มันจะออกฟ้าๆส้มๆใช่ไหม มันจะอยู่ในหมวดอีเวนต์อันนี้นะครับผมลายที่ 2 อันนี้เนาะมันจะชื่อลายว่า Splatter Tactic นะครับผมเป็นลายแบบลายสีกระเด็นใส่นั่นเองนะเพื่อนๆ ก็ลายนี้มันได้มาจากอีเวนต์ช่วงซีซั่น4นี่แหละ เดี๋ยวคิดจะพาไปดูนะครับผมวิธีทำเนาะ ให้เพื่อนๆเข้ามาตรงอีเวนต์นะครับผมอีเวนต์ตรงนี้นะเพื่อนๆ แล้วมันจะมีภารกิจให้เพื่อนๆเก็บดาวนั่นเองนะครับผม พอเพื่อนๆเก็บดาวครบ 25 ดาวเนี่ยก็จะได้ลายปืนนี้ไปนั่นเองเนาะดูอย่างนี้เนี่ยอาจจะดูแบบไม่ค่อยสวยเนาะแต่พอมาใส่ปืนจริงๆแล้วเนี่ยสวยมากนะครับคิดชอบมากเนาะลายนี้นะครับผม ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมมาเล่นเก็บดาวเพื่อรับของรางวัลกันด้วยนะครับมีตัวละครแจกด้วยนี่เห็นไหมตัวนี้นะครับ โอเค ก็เกมในวันนี้นะครับเพื่อนๆคิดกด Resurgence แบบ 4 คนเนาะคิดเล่นกับเพื่อนอีก 1 คนนะครับผมแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยคิดเล่นคู่กับ AR กระบอกใหม่ด้วยนะครับจะเห็นการยิงของ AR กระบอกใหม่นี้ด้วยเนาะส่วนแชร์ของแต่งเดี๋ยวไว้คลิปหน้าคิดกลับมาแชร์ให้แน่นอนนะครับผม แล้วก็คลิปในวันนี้เนี่ยคิดจะตัดมาให้ดู 2 เกมเลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าคิดจะขออนุญาตข้ามไปตอนหยิบโหลดเลยเนาะเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยคิดฟาร์มกันนานเนาะคิดยังไม่ค่อยรู้ map ด้วยนั่นเองนะครับผมคิดเลยขออนุญาตข้ามไปตอนหยิบโหลดทั้ง 2 เกมเลยนะครับเพื่อนๆโอเค เดี๋ยวไปดูกันว่า ISO 45 ที่คิดแต่งในวันนี้เนี่ยจะยิงเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเชิญรับชมในเกมได้เลยไป let's go สายเล็ง
Enemy buy station deployed.
เอ้ย
ว้าวไปดีกว่า ต้องโหลดเหรอ
ใช่ใช่ใช่ตายละ เรียกผมแหลก
Gas is inbound.
ผมมาเก็บอีกแล้วโหลด
โอเคโอเค
Watch the sky. Your team made it to the safe zone. Your squad mates back on station. Good work.
อยู่ชั้นบนกันเต็มเลย
เอาชิบหายปืนที่อะไร
You have a buy station inbound.
เฮ้ย
หลังแรง
ไอ้เหี้ยเอ้ยตรงผมเลย
ไป มอเตอร์ไตร
อืม
Enemy dropping into the AO.
หลงโหลดอีกปะเนี่ยฮัลโหล ขวาเล็ง
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Requesting fire mission. Target marked.
Buy station incoming.
Get ready. Resurgence window is about to close. Fire sale done. Prices are back to normal.
ไปทางไหนได้บ้างเนี้
ทางผมได้อยู่
โอ้โห คุณใจเย็นนะ
โอ้เฮียมีนี่อีก
เยอะอะตรงคุณอะ
ใค
ผมลังไป
รวางกับดักระเบิดไว้วะ
โอ้ยเฮียบนโลก เออ
Enemy soldier incoming. Head to the safe zone now.
Down! Incoming!
Resurgence has been deactivated. This is the end game.
โอ้เฮียใครเนี่ย
เฮ้ย
25 remain.
โอ้แลดอกไกลเกิน
Moving!
กลับไปหาเพื่อนมา ไม่มีคนแถวนี้
เฮ้ย
หึ
ข้างหลัง
เจอแล้วปั๊ม
ไปตัว
Hunt contract here.
Bounty targets identified. You are clear to engage. Some of your team is still outside the safe zone.
ฝั่งนี้มีคนเต็ม
ปั๊มมี
Watch for enemies here.
แต่ก็เห็นกูปะเนี่ย
หลังปั๊มเต็มเลย
Primary objective complete. All targets eliminated.
หลังปั๊มหลังปั๊มมันตายไปตัวจะมีคนละตี้
มีไอ้นี่นะ
ตัวสะพานเต็มเลย มันมีตัวผู้ชายอยู่อะเมื่อกี้ นี่ไงเจอแล้วอยู่ข้างล่าง เต็มเลย
ใครเขาเล่นหน้าไม้ใส่วะ ไม่ไง
ตรงน้ำเต็มเลย
Enemy dropping into the AO.
ทนาย
ในน้ำใต้หนึ่งเหลือตรงเรือ
โอเค
เฮ้ย ตายหนึ่ง เฮ้ยเฮีย
ชุบแต่งได้ปะ
ได้ได้ได้ผมแอบก่อน
มกอ่ะ
Fire sale is active. Prices are adjusted.
เต็มเลยตอนเนี้ย3 ตัว
ในห้องเนี้ยเต็มเลย
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
ในปั๊มยังอยู่เลยอะ2 ตัว
ใช่ใช่ เฮ้ย
Squad made event timer reduced. Well done. Hostile UAV active. Window is about to close.
มาเก็บของเดิมได้
You have reinforcements inbound.
เป้าอยู่เป้าอยู่
ได้ได้
Fire sale's over. Adjusting prices.
หลังลงซีชั่นมา ซีชั่นมา
โอเคครับ
Moving here. You have gas moving in.
หลังยิงจากไหนไม่รู้
อืม นึกว่าเสียงใคร
Your team made it to the safe zone.
เฮ้ย ใครยิงวะข้างหลัง
Enemy soldier incoming.
ไม่มีสโมกเลย เฮ้ยนี่มันอยู่นี่ มันมาเก็บ airdrop
โอ้ย ตายเฉย
Resurgence has been deactivated. This is the end game.
เฮียไม่ได้อะผมต้องถอยอ่ะ ฝั่งนี้ข้ามมาเต็มเลยฝั่งปั๊ม มีคนลงน้ำว่ะ
เหี้ยโล่สัตว์ไม่มีกระระเบิดไม่นะ
โหตรงคุณเต็มเลย
อืม
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
เชี่ยไม่ตายได้ไงวะสัตว์เลย
นึกว่าไม่ซื้อเพื่อนให้ อยู่ในห้องที่เดิมเลย
อืม อืม ปาดแผน
Target dismissed.
ปาดใต้
เออ
ดิชั่น ใครเล่นดิโบะวะสัตว์ ใต้ตีนเหรอใต้เหมือนจะใต้ตีนไหมมี
ไม่ไม่ไม่
ไม่มีฮะ
มาแล้วโอ้โหเต็มเลย
ตีหนึ่งเหรอ
สองตัวข้างล่าง อือหือ
บอดไซ อยากเล่นให้วินก็ อยากเล่นเพื่อวินก็ต้องบอดไซ ก็จะประมาณนี้
โอ้โหดูมันยิงออกมาข้างนอก
<laughs> เห็นละแม่ง6 ตี้ 10 คนนะ ว่าปืนจากไหนวะน่ะ ฮัลโหล
UMD ไฟก็สุดยอดแล้วตอนนี้
อยู่เนี่ย
Made it to the top five. Good work. Gas moving in.
ตัวท้ายนี่หว่าตัวท้ายอยู่กับกูนี่หว่าไอ้อยู่กับคิดนี่หว่า อยู่แถวนี้แหละว่ายน้ำอยู่ ตายนะ ตายวงนะ เฮ้ย บังอาจ
สองตัวเลยว่ะซื้อมา
มันชุบมันชุบ
Gas is closing in. Enemy dropping into the AO.
ตับวิดีโอ
You're far from the safe zone. Advise you start moving.
ลงดิ ลงฝั่งนู้นตัวหนึ่ง
ตัวนู้น
Good work. That's how you do it.
โอเค
แชมป์เฉย
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ ISO 45 ในวันนี้นะครับผมก็ส่วนตัวคิดว่ามันก็ยิงสนุกอยู่นะเพื่อนๆแต่ถ้าเป็น SMG เนี่ย
เลิกเล่นกี่โมง
คิดยังชอบ Vastnef ไม่ก็ MP5 มากกว่าอยู่ดีนะครับผมเพื่อนๆก็ลองไปแต่งเล่นกันดูได้เนาะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกคิดได้นะครับผม
กะจะไปอาบน้ำสัก 7 โมง
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคิดได้นะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมในวันนี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับปืนใหม่
8 โมงเราต้อง
AR นะครับ Tempest Razorback นะครับเจอกันแน่นอนเนาะคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
จะรีบ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย